จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว โดยเฉพาะไข่ของไดโนเสาร์ วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง ไม่ใช่แต่เจ้าก็ยังไม่ละเว้น รอคอยจังหวะที่จะฉวยโอกาส แย่งอาหารที่เกี่ยวกับมันมาเป็นเจ้าของมันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่ เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์นะครับ ห่างจากถ้ำรังไข่โอ้โห เจ้าบอนโทโซรัสมันคือยักษ์ใหญ่คอยาวเจ้าของ มันคือไดโนเสาร์ซึ่งสัตว์ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมา และที่ใหญ่สุดจะได้แก่เจ้าโซโลพอด ที่มีน้ำหนักถึง30 ตัน เท่ากับช้าง
Lê mấy.
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชื่อว่าไทรซีราทอปส์หรือ ไทรเซราทอปส์ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว มันมีเขาสามเขา มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัวต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินใหญ่คอยาว และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้ มันไม่กินของมีฐานนะครับ ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว จากนั้นมา สัตว์ที่มีชีวิตก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก ว่ากันว่าเจ้าลิงจอนนั่นแหละ คือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค และของพวกเรา เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น สามารถหาอาหารกินได้ นั่นเอง และใกล้กันนั้นเป็นเขาหลังหนาม ตัวบึกบึน ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ จนไม่มีใครกล้าต่อแย่กับมันได้ เอาแล้วทุกคนต้องวิบากสักหน่อยครับ ทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ชอบความชุ่มแฉะและยังไม่กินความ ยอมรับขโมยอาหารที่แสนดุร้าย แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก พาซีเซฟาโรซอร์ ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน ช่างเหมือนกับแพะภูเขา ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกัน โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ และที่ตรงกันข้ามนั้น เราจะเห็นมันกำลัง เพราะเราได้เข้าสู่เขตอันตราย ของพวกไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูลต่างๆ ที่ขึ้นชื่อลือชาเห็นจะได้แก่ แทโรโนซอรัส บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเป็นแผ่นอยู่บนหลัง หงอนที่หัว ปากคล้ายเป็ด มีชื่อว่าพาราซอร์ ดูที่หงอนของมันช่างยาว แถมยังงวงเป็นรู เหมือนกับไอ้เจ้า เจ้าทาราโนซอรัสอันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเร็กซ์หรือไทแรนโนซอรัส จะมีใครบ้าง ที่ไม่รู้จักที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมัน
Con này là bắt con
จะ สูงราว 5 เมตร และมีความยาวจากหัวถึงหาง เต็มไปด้วยฟันกราม และ และมีกรงเล็บที่แหลม ให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจากโลก การสัมผัส และก็ ไดโนเสาร์ หลาย แต่ที่แน่ๆเมื่อ กาล ก็ไประเบิด น้ำท่วม พืชและสัตว์ซึ่งเป็นอาหารก็สูญสิ้นไป จากนั้นมา ไดโนเสาร์ก็เหลือเพียงแต่ชื่อ พร้อมกับซาก ฟอสซิลต่างๆไว้ให้พวกเราศึกษา ซึ่งผ่านมานับล้านล้านปี และต่อมา ก็ถูกกำเนิดขึ้นมาใหม่ และมีวิวัฒนาการจวบจนกระทั่งปัจจุบัน